นางสาวชลิตาแย้มวันนังครับ
ครั้งแรกของเวที Miss Universe Thailand ทางช่อง สาม เปิดรับสมัครสาวงาม ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมนี้ ผู้เข้ารอบ สี่สิบ คนเก็บตัวที่จังหวัดร้อยเอ็ด ชิงตำแหน่งเงินสดและรางวัลกว่า สี่ ล้านบาท Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่
ค่ะสำหรับสาวๆนะคะอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีค่ะก็เตรียมตัวกันได้แล้วนะคะที่จะ
ครับ
มาสมัครกับเวทีนี้ค่ะ Miss Universe Thailand นะคะรายละเอียดนี่นะคะมีอะไรบ้างแล้วก็จะต้องเตรียมตัวกันยังไงเนี่ยนะคะวันนี้เราก็ได้เชิญ Miss Universe Thailand คนล่าสุดนี่แหละค่ะน้องลิต้านะคะแล้วก็ผู้ที่จะจัดการในเรื่องของกองประกวดด้วยนะคะก็คือคุณประนมถาวรเวชนะคะสวัสดีค่ะพี่แจ๊สสวัสดีค่ะน้องลิต้า
สวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ
นะคะเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้แถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนได้ทราบกันไปแล้วนะคะโอ้โหสื่อมวลชนนี่มากันเยอะมากเลยนะคะปีนี้มีอะไรใหม่ๆไหมคะต้องถามพี่แจ๊สก่อนเพราะว่าอยู่กับเวทีนี้มานานนะคะ
อ๋อปีนี้ที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของการรับสมัครที่จะเป็นออนไลน์นะคะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดใบสมัครออกมาได้นะคะแล้วก็สมัครส่งไปที่อีเมลของบริษัทจันยี่สิบห้าจำกัดนะคะอันนี้ที่จะเพิ่มเข้า
อืม อื
อ๋อ
ม
มานะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ออนไลน์อย่างนี้
คือผ่านทางออนไลน์เลย
ค่ะก็คือดาวน์โหลด
โดยปกติเราจะรับสมัครแบบเห็นหน้ากัน
ปกติแล้วจะต้องไปสมัครด้วยตนเองแต่
อ่า
อืม
บางท่านเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะติดธุระอะไรด่วนก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครออกมาจาก เว็บไซต์ของเรานะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ส่งเข้าไปที่อีเมลของบริษัทจันยี่สิบห้าจำกัดนะคะ
อ๋อก็สามารถคัดเลือกผ่านทางอีเมลได้เลยรูปทรงรูปถ่ายอะไรได้ดูเลย
ไม่ก็ต้องไปรายงานตัวอยู่ดีค่ะวันคัดตัวค่ะ
อืมอืมอืมครับ ซึ่งรายงานตัวนี้จะต้องไปรายงานตัวที่เอ่อพารากอน
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเวลาที่ไปรายงานตัววันคัดตัววันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะจะไปรายงานตัวที่เรวดีสตูดิโอค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
อืม
แล้วคุณสมบัติของสาวๆนี่ครั้งนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
คงจะเหมือนเดิมนะคะอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันที่ปิดรับสมัคร
ค่ะ
แล้วก็จะต้องจบอย่างน้อยที่สุดคือม หก นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พวกที่มาจากต่างประเทศ
อืม
จะต้องอยู่เมืองไทยครบหกเดือนนะคะ
อ
อ๋อค่ะอันืนี้คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีอยู่แล้วสำหรับใครที่เข้าไปดาวน์โหลดใบสมัครใช่ไหมคะ
ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืมค่ะ มาถามน้องลิต้าบ้างนะคะ
อ่า
มีอะไรจะแนะนำบรรดาน้องๆที่จะเข้ามาก่อน
ค่ะ
นะคะว่าควรเตรียมตัวยังไงให้สะดุดตาคณะกรรมการ
อืมลิตาคิดว่าวันแรกก็คือวันรับสมัครค่ะให้สวยมานะคะแล้วก็แต่งตัวให้สวยงามแล้วก็
ค่ะ
ดูว่าเราจะมาวันไหนนะคะวันแรกวันสุดท้ายบางคนอาจจะดูฤกษ์ดูยามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ค่ะแต่ลิตาคิดว่าวันรับสมัครนี่สำคัญที่สุดเพราะว่าสื่อก็จะจับตามองแล้วก็สนใจแล้วก็เอารูปเราไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตอาจจะแบบมีแฟนคลับก่อนที่จะมาคัดตัวด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่เป็นเทคนิคนะ
ตรงนี้ก็สำคัญใช่ค่ะต้องมีเทคนิค พี อาร์ ตัวเองนิดนึงค่ะ
อืม
แล้วตอนน้องลิต้ามาสมัครเนี่ยนะคะดูฤกษ์ดูยามหรือว่าเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องเตรียมชุดให้สวยงามให้เข้าตาใช่ไหมคะเพราะว่าเราต้องมีการถ่ายรูปรวมกับสาวๆคนอื่นนะแล้วก็
อ่อ
มีการถ่ายรูปแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมตัวว่าเราจะพูดยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับเอ่อสั้นๆว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาลิต้าได้อะไรบ้างครับเนี่ย
ก็นอกเหนือจากความภูมิใจนะคะที่ได้ มงกุฎมาแล้วนะคะแล้วก็ได้โอกาสเยอะแยะมากมายอะค่ะที่เราอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ปกติเนี่ยค่ะ
เออตรงนี้หาไม่ได้จากที่ไหนนะ
อืม
ใช่ค่ะ
คะ ค่ะแล้วก็เปิดรับสมัครระหว่างวันไหนถึงวันไหนคะพี่แจ๊คคะ
ครับ
เปิดรับสมัครวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าไม่สมัครไปทางออนไลน์นี่สมัครด้วยตัวเองได้ยังได้ไหมคะ
อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปสมัครด้วยตัวเองมากกว่านะคะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้นี้ลิต้าคุยให้ฟังแล้วว่าการไปสมัครด้วยตัวเองนี่คือการที่เราไปเจอ
อ๋อ
ครับ
สื่อมวลชนด้วยเพราะสื่อมวลชนจะไปอยู่ที่ที่ศูนย์รับสมัครเนี่ยตลอดเวลาเราก็จะได้ทำประชาสัมพันธ์ตัวเราเองด้วยอันนี้อัน
อืม
อ๋อ
อืม
นี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ค่ะและสมัครที่ไหนคะเอ่อด้วยตัวเอง
ที่พารากอนนะคะที่ Living Gallery ชั้นสามอะค่ะพารากอนชั้นสามอะค่ะ
อ๋อ
อืมครับ สาวๆต้องฟังไว้นะครับแค่สามวันเท่านั้นยี่สิบแปดถึงสามสิบมีนาคมเดือนนี้เท่านั้นนะฮะ
สามวันเท่านั้นค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
อืมอืมคือไปสมัครด้วยตนเองจะดีกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะสมัครประกวดแต่ว่าเนื่องจากเวลาไม่ได้ก็ออนไลน์ได้ก็ยังมีโอกาสตรงนี้อยู่สำหรับปีนี้
ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าหรือว่ารายละเอียดอื่นๆนะคะเดี๋ยวเราคงได้ทยอยมานำเสนอกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ขอเชิญชวนให้มาสมัครก่อนก็แล้วกันนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง Miss Thailand Universe จะประกวดกันวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับเป็นวันเสาร์ครับ
ค่ะ